วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ชมรมเก้าสมาคมจีนแห่งประเทศไทยเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บ้านโรงเลื่อย หมู่ที่ หก ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเปิดทำการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีครูตชด ยี่สิบสี่ นาย ครูอัตราจ้าง หก คน มีนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน ในการนี้นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงาน โครงการแก้ไขปัญหาของโรงเรียน และราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียง โดยดำเนินการปรับปรุงถนนบนคันคลองส่งน้ำเขื่อนลำนางรอง ที่มีการปรับปรุงสภาพถนน จากผิวจราจรลูกรังบดอัดแน่น เป็นผิวจราจรแบบแอสฟัลติกคอนกรีตที่จะส่งผลให้นักเรียน คุณครูตชด และหมู่บ้านข้างเคียงจำนวน สาม หมู่บ้าน ห้าร้อยแปดสิบสอง ครอบครัว ประชากร สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คน ให้สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก รวมระยะทาง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ ด้วยโปรแกรม Scratch ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ซึ่งเป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่าย ช่วยให้เด็กเกิดความสนใจ เข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น และนำไปประยุกต์กับวิชาอื่นๆได้ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม ของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนได้ปรับรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไซต์ สลับชั้นมาเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษา เพื่อลดความแออัด ส่วนนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาให้มาเรียนทุกวัน เนื่องจากได้รับวัคซีนแล้ว ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ฝึกให้นักเรียนเรียนรู้การทำการเกษตร ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ไข่ เพื่อนำผลผลิตไปประกอบอาหารกลางวัน แต่ผลผลิตยังมีไม่เพียงพอประกอบเลี้ยงให้แก่นักเรียน จึงขยายพื้นที่การเพาะปลูกไปยังผู้ปกครองและชุมชนใกล้เคียง เพื่อนำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูกที่บ้าน และนำผลผลิตมาจำหน่ายให้กับสหกรณ์โรงเรียนนอกจากนี้โรงเรียนสนองพระราชกระแสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ให้เพิ่มพื้นที่เพาะปลูกไม้ผลในโรงเรียน ได้แก่ กล้วย ฝรั่ง ชมพู่ และขยายผลการผลิตสู่ชุมชน ส่วนการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรทางศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดได้เข้ามาให้ความรู้ด้านการปลูกหม่อนให้กับครูในโรงเรียนแล้วนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนรวมถึงขยายผลสู่ชุมชนเกิดการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลายเช่นน้ำลูกหม่อนน้ำข้าวกล้องงอกผสมธัญพืชน้ำยาล้างจานและสบู่เหลวนอกจากนี้มีการส่งเสริมนักเรียนให้กล้าแสดงออกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการจัดกิจกรรมการแสดงการตรึมของนักเรียนเพื่อร่วมการสืบทอดอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งเป็นการแสดงที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นในความรักความสามัคคีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ด้านกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครองร่วมกันทำกิจกรรมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะประสบการณ์ซึ่งกันและกันขยายผลกิจกรรมสหกรณ์ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวหกครัวเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าห้าครัวเรือนและทำบัญชีรายรับรายจ่ายภายในครัวเรือนซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดกิจกรรมการบันทึกบัญชีในกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนภายใต้โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมส่งเสริมสหกรณ์รวมถึงการฝึกอาชีพแก่นักเรียนสร้างเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพให้นักเรียนได้เรียนรู้จริงปฏิบัติจริงสร้างอาชีพในอนาคตได้อาทิการตัดผมการทำสายคล้องหน้ากากอนามัยและการสอนการทำเครื่องประดับจาก โอเอซิส โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงไวโอลินของนักเรียนเป็นการแสดงดนตรีสากลที่โรงเรียนเป็นหลักสูตรเพิ่มเติมจากการแสดงพื้นบ้านซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานไวโอลินจำนวนสองคันให้แก่โรงเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโรงเรียนจัดหาเพิ่มเติมได้อีกห้าคันนักเรียนจัดซื้อเองหนึ่งคันโดยมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มาช่วยฝึกอบรมจนปัจจุบันสามารถรวมวงและบรรเลงเพลงได้แล้วจำนวนสามเพลงในการนี้มีพระราชดำรัสให้นักเรียนเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างหลากหลายประเภทหากเล่นได้ก็จะมีความสามารถติดตัวไปในอนาคต เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซับสายทองอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกมีครูตชดเก้านายครูผู้ดูแลเด็กและครูคู่พัฒนาสามคนมีนักเรียน เก้าสิบสาม คน สำหรับปัญหาและความต้องการของชุมชนในพื้นที่มีความต้องการระบบน้ำบาดาลสำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำการปรับปรุงซ่อมแซมระบบน้ำบาดาลที่มีอยู่ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากยังไม่เพียงพอจะทำการสำรวจพื้นที่เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป ด้านการศึกษา นักเรียนมีผลการประเมินของชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เอ็น ที ด้านคณิตศาสตร์ มีคะแนนสูงกว่าระดับสังกัด และด้านภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ส่วนผลการประเมินของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โอเน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแนวโน้มพัฒนาดีขึ้น ศูนย์การเรียนได้มีการวางแผนและประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อทราบจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียน เพื่อทำการสอนเสริมหลังเลิกเรียน และฝึกให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการศึกษาหาความรู้ สำหรับเตรียมความพร้อมในการไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามปกติ เนื่องจากในพื้นที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า แต่ได้ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ อาทิ การสาธิตการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรื่องสระ กิจกรรมห้องพยาบาล ครูพยาบาลร่วมกับโรงพยาบาลออกเยี่ยมบ้าน เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง ด้านโภชนาการและสุขอนามัย โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ผลผลิตทางการเกษตรประเภทเนื้อสัตว์ เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน ส่วนประเภทถั่วเมล็ดแห้งและพืชผักไม่เพียงพอต่อความต้องการ แก้ไขด้วยการถมพื้นที่แปลงเกษตร และยกร่องให้สูงขึ้น เพื่อเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกพืชผักชนิดต่างๆ กิจกรรมการฝึกอาชีพ สอนให้นักเรียนทำไข่เค็มดินภูเขาไฟ ทำขนมครกโบราณ จำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการสอนการทำโต๊ะปูนปั้นไม้เทียม กระถางปูนปั้น การจักสานสุ่มไก่และกระด้ง เพื่อเพิ่มทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สามารถทำเป็นอาชีพเสริม และต่อยอดเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคต และกิจกรรมสหกรณ์มีการฝึกให้รู้จักการเรียนรู้และปฏิบัติงานจริง ในรูปแบบร้านค้า การทำบัญชีสหกรณ์และทัศนศึกษาในสถานที่จริง จากนั้นทรงติดตามโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริ จังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำเนินการไปแล้วจำนวน ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอกระสัง อำเภอพลับพลาชัย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอพุทธไทยสงฆ์ และอำเภอนางรอง โดยหน่วยงานต่างๆ ได้เข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้ ปัจจัยการผลิตตามความต้องการ และศักยภาพของกลุ่มชาวบ้าน เช่น การปลูกผักปลอดภัย การเพาะกล้าไม้ งานหัตถกรรม แปรรูปผลผลิตและสมุนไพร ส่งผลให้ชาวบ้านมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดี เกิดความรัก ความสามัคคี พัฒนาตนเองและชุมชน ทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน